คือผลิตภัณฑ์ของนพเก้า จริงๆมาจาก การใช้เองนะคะ คือพี่พรเนี่ย ผ่าตัด นะคะ ผ่าตัดมาแล้วสิบเข้าปีที่สิบสี่ นะคะ ผ่ามาได้ห้าปี เสร็จแล้วคุณหมอค่ะ ก็ส่งตัวไปผ่าตัดรอบสอง ซึ่งอวัยวะเทียมหมดอายุ นะคะ แต่ไม่สามารถผ่าได้ เนื่องจากว่า มันมันมันฉีกต่อเยอะนะคะ มันก็เสี่ยงต่อการเสียชีวิต ทำให้พี่พรลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง โดยการทำผลิตภัณฑ์นะคะ นำสมุนไพรอะค่ะ สมุนไพรบ้านๆของเรานี่แหละค่ะ เอามาดูแลสุขภาพ จนในที่สุดก็มากลายเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ทำชงแบบง่ายๆ ดื่มง่ายๆ ทานง่ายๆ กินมาเองประมาณ ต้องบอกว่าน่าจะประมาณเกือบเกือบสิบปีนะคะ แล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือไม่เคยศัลยกรรมไม่เคยทำอะไรทั้งนั้นนะคะ จากแก่ๆดำๆนะคะ อายุก็จะห้าสิบแล้วนะคะ ผิวพรรณอะไรก็ไม่ได้ดีเลย เพราะว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองไม่ดีนะคะ อวัยวะก็เป็นของเทียม เส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาด น้ำท่วมปอด หัวใจโต ลิ้นหัวใจรั่วสี่ลิ้น แล้วตอนนี้มีเนื้องอกในร่างกายเก้าก้อนนะคะ ก็ไม่เคยกินยาเคมีนะคะ ต้องบอกแบบนี้ เพราะว่า เลือกแล้วค่ะ เลือกแล้วที่จะให้ชีวิตที่เหลือค่ะ อยู่กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติ สุดท้ายแล้วเราก็คืนสู่ธรรมชาตินะคะ